เรียนคณะกรรมการ ดิฉันนางสุมิตา กิจบุภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าโรงเรียนสาขาบ้านโละโคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ผู้ขอรับการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566
ข้าพเจ้า นางสุมิตา กลิ่นบุปผา เป็นผู้มีคุณสมบัติเบื้องต้น ครบถ้วน ตามตัวชี้วัดของการประเมิน ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ยึดมั่นในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพ ตลอดจนได้เป็นคณะทำงาน วิทยากร ทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศ โดยยึดหลักคำว่า ข้าราชการ คือข้าของแผ่นดิน คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารงานตามภารกิจที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และปฏิบัติงานตามที่รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน โดยเฉพาะการได้ทำหน้าที่หัวหน้า ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาในความรับผิดชอบของโรงเรียนบ้านหนองแดน โรงเรียนสาขาบ้านโละโคะ ตั้งอยู่กลางอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ผู้เรียนเป็นชาวชาติพันธุ์ มีความหลากหลายในการจัดการศึกษา บริบทของโรงเรียนสาขาแตกต่างกับโรงเรียนหลักอย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าได้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาด้วย BND Model ส่งผลให้โรงเรียนมีระดับการจัดการศึกษาที่ดี มีคุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับดีมาก ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี มีการแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถคิดอย่างเป็นระบบ และตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ จึงทำให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการในรายการต่างๆ ข้าพเจ้าได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการ BND Model มาเป็นหลักคิดในการพัฒนา การบริหารจัดการในด้านต่างๆ ได้แก่ การพัฒนาข้อมูลสารสนเทศ โดยมีขั้นตอนในการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายความต้องการและปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยมีการทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี และดำเนินงานตามแผน มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผน มีกระบวนการวิเคราะห์และทบทวนผลการดำเนินการ และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานตามแผนอย่างต่อเนื่อง การให้บริการด้านอาคารสถานที่ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการให้บริการด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียน เป็นคณะทำงานร่วมเขียนคู่มือการปฏิบัติงาน กลุ่มบริหารทั่วไป การรักษาความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุ การใช้อาคารสถานที่ มีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน เพื่อให้การบริการด้านอาคารสถานที่มีความสะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ การบริหารจัดการด้านงบประมาณ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้านงบประมาณของโรงเรียน ตั้งแต่การเขียนคู่มือการปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงานงบประมาณ โครงสร้างการบริหารงานงบประมาณ และขอบข่ายงานงบประมาณ เพื่อเป็นแนวทางให้มีขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน นอกจากได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเงินรายหัวจากรัฐบาลแล้ว ยังมีการจัดหางบประมาณต่างๆ มีการระดมทรัพยากร รับเงินบริจาค และสนับสนุนการศึกษา เพื่อเป็นเงินรายได้ของสถานศึกษา โดยข้าพเจ้าได้มีการประชุมและสั่งการควบคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำบัญชีทะเบียนคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณในหมวดต่างๆ ให้เป็นระบบ และมีการเบิกจ่ายให้เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ เพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านบุคคล ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการบริหารงานบุคคลของโรงเรียน ซึ่งมีการจัดโครงสร้างบริหารงาน 4 ฝ่ายอย่างชัดเจน และเป็นปัจจุบัน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรอย่างเหมาะสม ส่งเสริมบุคลากรให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บุคลากรมีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย จากการบริหารจัดการที่ดีและมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นเป็นประจักษ์มากมาย ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากความร่วมมือในการขับเคลื่อนการศึกษา พัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน ถูกต้อง เข้าใจง่าย ไปด้วยกัน มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ อย่างยั่งยืน